สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว MGBig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yokai Saga นั่นเอง โอเคเนาะวันนี้ก็มีอัปเดต patch เข้ามาเนาะจะเป็นกิจกรรม patch ของวันที่เอ่อสิบ สิบไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มันมีกิจกรรมอะไรให้ทำมั่งไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เลยโอเคเนาะก็นี่แหละตามด้านล่างเลย อ่ะเดี๋ยวไปอ่านกันชื่อ อ่ะมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์ที่เข้ามาใหม่เนาะจะมีอยู่หนึ่งเซตจะเป็นเซตคมดาบระดับโบราณแล้วก็เซตคมดาบระดับอัศวินนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเซตก่อนแล้วกันเออแล้วยังมีอันนี้ด้วยอุปกรณ์สำหรับผสมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้พวกนี้มันเป็นหน้าตาเป็นยังไงก็ก็ก็อยู่ที่ นี่กิจกรรมที่สามลิงก์กิจกรรม โอเคก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่เนาะเซตคมดาบระดับโบราณแล้วก็เซตคมดาบระดับอัศวินนั่นเองโดยที่เซตคมดาบระดับโบราณนั้นก็จะได้รับ buff ค่าความเสียหายจาก critical เพิ่มขึ้นสองเท่าส่วนระดับอัศวินก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองโอเคเนาะ แล้วก็ไอ้พวกเซตเนี้ยมันจะมีกิจกรรมอยู่โดยที่กิจกรรมมันเนี้ยมันจะบอกว่าเมื่อคุณได้รับอุปกรณ์ใหม่ระดับโบราณคุณก็รับไปเลยหนึ่งล้านทองอ่าหนึ่งล้านเหรียญทองก็คือได้ธนูก็ได้หนึ่งล้านเหรียญทองได้เสื้อระดับโบราณก็ได้อีกหนึ่งล้านเหรียญทองนั่นเอง แล้วก็คือแล้วก็เมื่อได้รับอุปกรณ์ใหม่ระดับโบราณอีกเหรอไม่ใช่มันต้องเป็นระดับอัศวินก็สองตัวนี้เป็นระดับอัศวินเนาะก็เมื่อได้ธนูระดับอัศวินไม่ใช่โบราณนะตัวนี้ก็เขียนผิดเมื่อได้ธนูระดับอัศวินก็รับไปอีกห้าแสนทองและก็เมื่อได้เสื้อระดับอัศวินก็รับไปอีกห้าแสนทองนั่นเองสำหรับอุปกรณ์ใหม่เนาะ โดยที่อุปกรณ์ใหม่นั้นก็สามารถหาได้จากการสุ่มระดับสูงแล้วก็การผสมนั่นเองโดยที่กิจกรรมได้รับอุปกรณ์ใหม่นั้นก็สามารถได้รับชิ้นละหนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะก็ธนูหนึ่งล้านเสื้อหนึ่งล้านแล้วก็ ธนูอัศวินห้าแสนเสื้ออัศวินห้าแสนรวมกันเป็นสามล้านโอเคเนาะสูงสุดที่สามล้านนั่นเอง ชึบชึบชึบ อ่ะเดี๋ยวไปเรื่องถัดไปกัน อ่ะ back back ก็ เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องปรับรางวัลการล็อกอินสำหรับผู้เข้าเล่นใหม่เนาะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ก็วันแรกก็จะแจกเป็นผลึกดาวหนึ่งร้อยชิ้นวันที่สองก็ใบสุ่มนักล่าสี่ดาวหนึ่งชิ้นก็วันที่สาม สี่ ห้า หกก็แจกเป็นผลึกดาวหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยในวันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดก็แจกเป็นใบเลือกนักล่าสี่ดาวหนึ่งใบนั่นเองโอเคเนาะ อ่ะไปดูกิจกรรมกันกิจกรรมกิจกรรม โดยที่เมื่ออุปกรณ์ใหม่เข้ามันก็ต้องมีการเพิ่มอัตราการได้รับอุปกรณ์เข้ามาแน่นอนถูกต้องไหมนี่ก็จะเป็นกิจกรรมนั้นนั่นเองก็จะเป็นเพิ่มอัตราการได้รับอุปกรณ์ระดับอัศวินไปถึงโบราณ ปุ๊บไปดูลิงก์กิจกรรมก็กิจกรรมก็ง่ายๆเลยก็คือเพิ่มอัตราการได้รับอุปกรณ์ระดับอัศวินไปจนถึงโบราณนั่นเองเมื่อสุ่มและก็เมื่อผสม ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะนี่ไง ก็เพิ่มอัตราการได้รับอุปกรณ์ระดับอัศวินไปจนถึงโบราณขึ้นอย่างมาก และก็เพิ่มอัตราการได้รับเซตใหม่ขึ้นไปอีกแค่นั้นเองโอเคเนาะนั่นเมื่อสุ่มเนาะแล้วก็เมื่อผสมเมื่อผสมรู้สึกเมื่อผสมมันจะแตกต่างกันไปนิดนึงนี่ไงก็อัตราการได้รับอุปกรณ์ระดับอัศวินไปจนถึงโบราณเมื่อผสมมาเพิ่มขึ้นแล้วก็ ผสมอุปกรณ์ระดับหกดาวสองชิ้นเป็นต้นไปก็จะได้รับอัศวินไปจนถึงโบราณเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าก็เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกสองเท่าโอเคเนาะ วันนี้ถึงวันที่สิบสี่มีนาก็น่าจะมีแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้เนาะ ก็สุ่มก็เป็นสุ่มระดับสูงในร้านค้าแล้วก็เพิ่มอัตราการผสมก็เพิ่มอัตราการผสมอุปกรณ์ระดับอัศวินไปจนถึงโบราณอยู่แล้วแต่จะเพิ่มอย่างมากต่อเมื่อผสมหกดาวสองตัวโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมถัดไปกิจกรรมถัดไป back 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 ชึบ อ่าเพิ่มอัตราการผสมดูแล้วเมื่อกี้กิจกรรมอุปกรณ์ใหม่พูดไปแล้วตอนต้นอ่าแล้วก็นี่กิจกรรมรับรางวัลเมื่ออัปเกรดตัวละครไปจนถึงอ่าเลเวลสามสิบตัวละครห้าดาวนะก็มันมันมันเขียนยังไงวะเนี่ยมันต้องอ่านอย่างนี้ดิกิจกรรมรับรางวัลเมื่ออัปเกรดตัวละครห้าดาวไปจนถึงเลเวลสามสิบแหมเขียนมาให้งง ก็รับไปเลยใบสุ่มอุปกรณ์สำหรับผสม หนึ่งถึงหก ดาวทุกครั้งที่ตัวละครเลเวลสามสิบตัวละครห้าดาวมันต้องเขียนอย่างนี้ทุกครั้งที่ตัวละครห้าดาวไปจะไปจะ ทีมงานมันจะเขียนให้อ่านยากทำไมวะเนี่ยก็รับไปเลยใบสุ่มอุปกรณ์สำหรับผสม หนึ่งถึงหก ดาวทุกครั้งที่ตัวละครอ่าตัวละครห้าดาวถึงเลเวลสามสิบมึงเขียนอย่างนี้ก็รู้เรื่องแล้วอ่ะไปคลิกดูรายละเอียดกิจกรรมกันปุ๊บ โอเค กิจกรรม กิจกรรมอุปกรณ์สำหรับการผสมมาแล้วก็วิธีการจะได้อุปกรณ์สำหรับการผสมนั้นก็จะมีสองวิธีเนาะวิธีแรกก็ใช้ M ซื้ออ่า M ซื้อคนที่เติมเงินก็จะมีได้ตัว M มาเนาะตัว M นี้จะเอาไว้แลกของนู้นของนี้ของนั้นแล้วก็สามารถแลกอุปกรณ์อัศวินสำหรับผสมได้อ่า ก็แลกห้าสิบได้สองชิ้นเลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ M ได้สองชิ้นโอเคเนาะ แล้วก็ อย่างที่สองวิธีที่สองที่จะได้มาเมื่อตัวละครห้าดาวถึงหรือว่าสามสิบก็จะได้รับใบสุ่มอุปกรณ์ระดับอัศใบสุ่มอุปกรณ์อัศวินสำหรับผสมซึ่งใบสุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเขียนสองครั้งวะเมื่อตัวละครห้าดาวถึงเลเวลสามสิบจะได้รับใบสุ่มอุปกรณ์อัศวินสำหรับผสมใบสุ่มอุปกรณ์สำหรับผสม นะเขียนให้งงอีกแล้วทีมงานเอาเป็นว่าเมื่อตัวละครห้าดาวนั้นถึงเลเวลสามสิบแล้วก็จะได้รับใบสุ่มอุปกรณ์นี้มาแล้วกันโอเคเนาะ ปุ๊บเดี๋ยวพาไปดูหน้าตามันหน้าตามันเป็นอย่างนี้ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ชึบ นี่ตัวสุ่มอุปกรณ์ปั้นตัวละครห้าดาวถึงเลเวลสามสิบก็รับไปเลยกล่องนี้ มันต้องผสมสองชิ้นใช่ไหมผสมสองชิ้นเดี๋ยวผมมาทำห้าดาวอีกตัวก่อนทำห้าดาวอีกตัวห้าดาวหรือว่าสามสิบอีกตัว อ่าตัวละครตัวละครจัดการทีมจัดการทีมทำทำยี่สิบแปดโอเคเมื่อกี้ทำหมอกาดำคราวนี้ทำโจรสลัดแล้วกัน ชึบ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  ทำเลเวลสามสิบ ชึบสามสิบยังยังไม่สามสิบถ้างั้นเอาใบนี้แล้วกันอ้าเอาดวงวิญญาณยัดแม่งเลยง่ายดีชึบ เข้ายังเข้ายัง โอเคเข้าแล้วเรียบร้อยก็เดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อุปกรณ์สำหรับผสมเสื้ออัศวิน จิ๊บสี่ดาวใช่ไหมโอเคอุปกรณ์สำหรับผสม อันนี้ไม่เกี่ยวเปิดให้ดูเชฟเวลมาโอเค โอเคเมื่อกี้ได้อุปกรณ์มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผสมโชว์เลย item item ผสมนี่ไงหกดาวหกดาว change up เอ้ยแต่เมื่อกี้มันได้แค่สี่ดาวเองอะ อยู่ไหนวะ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  อุปกรณ์สำหรับผสมใช่ไหมอุปกรณ์มันต้องเขียนว่าอุปกรณ์สำหรับผสม นี่ไงเจอแล้ว อุปกรณ์สำหรับผสมอุปกรณ์สำหรับผสมนี่ไงสองอันสองหมื่นสามเลยเหรอ จัดไป เออ เกาะหนังทหารพราน ไม่ได้อะไรดีๆเลยไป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 อัปเดตกิจกรรมกันต่อดีกว่าชึบ กด back กด back อ่ะกิจกรรมต่อไปสินค้าใหม่สินค้าใหม่ก็แพ็กเกจนักล่ากับแพ็กเกจโยไคเนาะ แพ็กเกจนักล่ากับแพ็กเกจโยไคอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันชึบ แพ็กเกจแพ็กเกจร้านค้าใบสุ่มไม่ใช่ร้านค้าสุ่มโอ้เข้าอีก ร้านค้า นี่ก็คือแพ็กเกจนักล่าแล้วก็แพ็กเกจสุ่มนั่นเองก็ซึ่งแพ็กเกจนักล่าก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็แพ็กเกจโยไกแพ็กเกจโยไคก็อยู่ที่เก้าร้อยบาทนั่นเองโอเคเนาะของก็ได้ตามนี้เลย อ่ะไปกันต่อชึบ เหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกหมดยังหมดยังหมดยัง อ่ะนี่ไงเพิ่มไอเทมที่แถบเพิ่มไอเทมที่แถบสั่งซื้อไม่ใช่เพิ่มไอเทมที่แถบแต้มซื้อสะสมก็ใบสุ่มอุปกรณ์สำหรับผสมหกดาวสองชิ้นก็ราคา ห้าสิบ เอ็ม อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ร้านค้า แล้วก็นี่แต้มสะสมอยู่ตรงนี้นี่ไง ห้าสิบ เอ็ม ก็จะได้ไอใบที่ผสมเมื่อกี้แต่เป็นหกดาวสองชิ้นนะเมื่อกี้ผมได้สี่ดาวเองโอเคก็สำหรับสายเติมก็มาดูกันได้ตรงนี้อ่ามาลองกดกันได้เนาะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วอย่างที่สี่ก็ที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงค่าแลกพลังงานด้วยแต้มเกียรติยศโดยที่ปกติแล้วก็แต้มเกียรติยศเนี่ยก็จะใช้สามร้อยแต้มแลกสามสิบพลังงาน ไอ้ที่เราแลกไปไอ้ห้าสิบแต้มแลกสามสิบพลังงานอ่ะมันเป็นกิจกรรมซึ่งตอนนี้มันหมดกิจกรรมแล้วและตอนนี้ทีมงานก็เปลี่ยนเป็นแค่แต้มเกียรติยศหนึ่งร้อยแต้มจะแลกได้ถึงสามสิบพลังงานด้วยกันโอเคเนาะ มา อ่ะแล้วก็รีเซ็ตสินค้าที่ซื้อได้บัญชีละหนึ่งครั้ง แพ็กเกจตัวนี้เนาะมีแพ็กเกจแพ็กเกจอ่าชึบชึบชึบโหลดไวๆโหลดไวๆจะมีแพ็กเกจนักล่าฝึกหัดแพ็กเกจโยไกฝึกหัดแล้วก็แพ็กเกจตัวละครใครที่เคยซื้อไปแล้วมันก็จะอ่าขึ้นจำนวนที่ซื้อได้เป็นศูนย์โอเคไหมตอนนี้ก็ขึ้นมาให้ซื้อได้อีกรอบแล้วโอเคก็เอาใจสายเติมกันไป หมดยังหมดยังหมดยังหมดแล้วจ้า โอเค และนี่คืออัปเดต patch และกิจกรรมทั้งหมดที่เข้ามาใน patch นี้เนาะ patch วันที่ สิบ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นั่นเอง ก็เรื่องอัปเดต patch นี้คนส่วนใหญ่เขาก็จะไปอ่านกันหมดแล้วเนี่ยเนาะ ก็ทำไว้เพื่อสำหรับคนขี้เกียจอ่านแล้วกัน โอเคเนาะ ใครขี้เกียจอ่านก็มาดูคลิปนี้เลย คลิปเดียวอยู่ และก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรไปคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลย ถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี บ๊ายบายอุ้ยทำไมผสมได้แต่อะไรแบบนี้วะเนี่ย